เปิดสวิตช์กุญแจ กำลังทำการ รีเซ็ตโมดูลเกียร์ใหม่นะครับ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยครับผม ฟอร์ด สองจุดสอง ตัว ตัวใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับ
โอเค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งปัญหานะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งปัญหาในรถยนต์อ่าฟอร์ดนะครับในรถยนต์ Ford สองจุดสอง นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับหรือว่าปีประมาณ สองพันยี่สิบ นะครับ ในรถยนต์ Ford คันนี้นะครับวิ่งระยะ ไมล์ที่กิโลที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆนะครับ มีอาการเกียร์กระตุกกระชากนะครับมีอาการเกียร์กระตุกกระชากในความเร็วที่ประมาณ แปดสิบ นะครับท่านเจ้าของรถบอกในความเร็วที่ประมาณ แปดสิบ นะครับเบื้องต้นเราก็ทำการตรวจเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำมันเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ อ่า ระบบหล่อเย็นระบบของน้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับพร้อมกับ เราทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมนะครับเราทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมทำการรีเซ็ตระบบ โมดูลนะครับโมดูล ชุดสมองกลเกียร์นะครับชุด control valve body เกียร์นะครับ เราก็ต้องเลยทำต้องใช้โปรแกรมเข้าไปร่วมทำการรีเซ็ตนะครับในระบบกล่อง ที ซี เอ็ม นะครับ เนื่องจากรถคันนี้ ปัญหาข้อมูลนะครับปัญหาข้อมูลมีการซ่อมเกียร์มาแล้วนะครับมีการซ่อมเกียร์มาแล้วหลังจากที่เราทำการตรวจวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับเราก็เลยใช้โปรแกรมนะครับใช้ใช้โปรแกรมเข้าไปทำการ รีเซ็ตนะครับรีเซ็ตระบบใหม่นะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็โอเคครับการวิ่งก็ปกตินะครับการวิ่งก็ปกติไม่มีกระตุกนะครับไม่มีกระตุกกระชากนะครับในความเร็วที่ประมาณแปดสิบนะครับ นะครับท่านเจ้าของรถบอกอ่ารถคันนี้เพิ่งประวัติเพิ่งซื้อมาครับเพิ่งซื้อมานะครับเพิ่งซื้อมือสองมาแต่อ่าเลขไมล์กิโลที่ห้าหมื่นกว่าๆนะครับ ท่านเจ้าของรถเลยอ่า เห็นระบบการทำงานของเรานะครับทางทางช่อง YouTube เพจ Facebook ต่างๆนะครับก็เลยมาทำการให้ให้เราทำการตรวจเช็คให้นะครับ พร้อมกับทำการ บำรุงรักษาในส่วนต่างๆนะครับเราก็ยินดีนะครับเราก็ยินดีดูแลให้ท่านผู้ใช้รถที่เดินทางมานะครับ เราก็ มีความยินดีนะครับแล้วก็มีความภูมิใจนะครับที่ท่านเดินทางมาหาเรานะครับไม่ว่าจะ ระยะทาง หลายก็หลายร้อยกิโลนะครับซึ่งท่านเจ้าของรถบอกไม่เป็นปัญหาครับ อยากจะได้มาสัมผัสกับ ช่างตัวจริงๆเสียงเป็นๆนะครับประมาณนี้ท่านเจ้าของรถบอกนะครับพอโอเคนะครับเราจะดูแลให้ท่านเจ้าของรถอย่างเต็มที่นะครับ นะครับเราจะดูแลให้ท่านเจ้าของรถอย่างเต็มที่นะครับ ก็ คันนี้ก็เสร็จหมดปัญหาที่คาใจตามสโลแกนของเรานะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับในร้านอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่เลยสนามบินมานิดเดียวนะครับท่านผู้ชมโอเคสวัสดีครับผม เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ฮะ
เท่าไหร่ฮะ
อ่าหายหายหายแล้วครับแต่ว่ามันมันเวลาเราขี่ออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นนี่มันก็มีจะมีบ้าง
มีบ้าง
เพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่ซ่อมมา มันก็จะมีบ้างแต่ว่าในในส่วนที่ประมาณแปดสิบถึงร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้ว
มันก็ใช้ใช้งานได้อยู่ อ่าโอเคครับ
มันก็จะไม่มีแล้ว
ได้
เพราะว่าเกียร์มันซ่อมมามันก็มีบ้างตั้งแต่เราเติมเริ่มต้นออกไปตามหลักแล้วนะถ้าถ้าถ้ามันรถเดิมๆนะมันแทบจะไม่มีอาการกระตุกเลยนะมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะรถเดิมๆนะเดี๋ยว